มาดูว่าวันนี้เราจะรอดกันหรือเปล่าเนาะ
ปกติผมก็ไม่ค่อยรอดนะ เป็นบางครั้งที่ผมรอด
ไม่ได้เธอต้องรอด
ใช่ครับ
ผีต้องดุแน่เลยอ่ะ พร้อมเลยแล้วกัน
ช่วงนี้เวลาผมเล่นผีผมก็เล่นเป็นหมา
อุ๊ย หมาดุนะเธอ หนูเกิดที่ไหนคะ
นะเดี๋ยว mark พิธีให้ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปเปิดประตูแป๊บนึง ผมกำลังลงไปที่โอ้ มีคนเปิดประตูแล้ว
ผีตัวอะไรบอกพี่ด้วยนะถ้าหนูเจออะ
ตรงหน้าเลยฮะ เบล AFK อยู่
เพราะฉะนั้นเรารีบเซต
อุ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว ผมรอให้อยู่
อยู่ตรงไหนเอฟให้พี่หน่อย
โอ้ยชิต
อ๋อ อยู่ตรงลานกว้าง
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไปไหนไปทางไหน
โอ้ย เขากลับมาเจอผมละนึงผม รอให้อยู่
ไว้หน้าแดงแล้วว่า มาเดี๋ยวพี่มาช่วย
ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวหนูวิ่งกลับมาทางนี้ วิ่งกลับมาทางนี้ วิ่งกลับมา
ได้ได้ ผมแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้ ขอแปลประตูแป๊บนึงนะ
เอา มาวิ่งมา
เฮ้ย ผมครับ
ตีโดนเฉยอีบ้าเอ้ย หน้าเทาหน้าเทา กล้อง8 วิหนูวิ่งอ้อมบ้านได้นะ
แป๊บนึงนะผมมาอยู่ตรงพิธี
ผีหลุดแล้วน่ะ
เฮ้ยเจอพี่เจอพี่ ผมไปเอายาแป๊บนึงนะ ผมไปเอายาก่อน
โอเคเราได้2พิธีแล้ว ผีคนนี้ช็อตแฟตนะเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะพี่ ผมหายาไม่เจอ
ไม่รู้ค่ะ หนูค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะ
ได้ครับผมครับ
เปิดกล่องไปเรื่อยๆ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ หนูโดนได้อีกกี่ที
สองฮีทครับสองฮีท ครับผม
พี่ไล่ใครวะน่ะ ผีอยู่ตรงนี้นะ เจอยาหรือยัง
ยังครับกำลังเปิดหายาอยู่ครับ
แอมสบาย ขอโทษที่เข้ามารบกวนนะพอดีเข้ามาดูหน่อย
เขียวอะไรเขียว
ผีอยู่กลางแมปอยู่กับใครอ่ะ เธอไม่เจอยาหรอ โอ๊ยวนมาวนมาวนมาตรงนี้ มุดมุดก็ได้ ตายไหมน่า หนูอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหล แล้วนางก็ไม่พูด แล้วยืนนิ่งทำไมคะงง
โอ้ยหลุดหลุดหลุดเมื่อกี้ผมหลุดไปทีแป๊บนึง
โอ้
ขอโทษเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ด้วย ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้ผมหลุดไปแป๊บนึง ยังไม่ต้องช่วยผมก็ได้นะพี่
อียูริ โอ๊ย อีห่าเอ้ย จะมาบังทำไมก่อน งง
พี่หนีไปเลยนะหายาก่อนผมปิงชุบผมละ ปิงกำลังชุบผมอยู่ฮะ
จะบังทำไมก็ไม่รู้
ผีอยู่กับผมผีอยู่กับผมบ้านปูนบ้านปูนเดี๋ยวผมกด F ให้ เกิดมาเจอเลย
พี่ช่วยไม่ได้นะ หนูต้องจุกเองนะ เพราะว่า
ได้
พี่โล
ผมเล่นตู้อยู่ผมเล่นตู้อยู่
หลุดหรือยัง
ยังเขาตามผมอยู่
มานี่มากระท่อมมาพี่เอายาไปให้ เดี๋ยวพี่แปะยันให้
ได้
หนูหยิบยาขึ้นไปเลย
ไป
เดี๋ยวพี่แปะยันให้
นะเฮ้ยแป๊บนึง
เร็วๆ เดี๋ยวมีคนมาเอาก่อน
ผมกำลังไปอยู่บ้านปูนยังไม่หลุด ตามผมอยู่ กำลังไปพิธีด้านบน
หนูลงมา หนูลงมาตรงนี้
ได้ ต้องรวมตัวใช่ไหม
รวมบ้าอะไร หยิบยามา เดี๋ยวพี่แปะยันให้วิ่งลงมาข้างล่าง
ได้ครับได้ครับ
วิ่งไปฉีดที่อื่น วิ่งไปไกลไป
ได้ครับเดี๋ยวผม ตรงนี้นะ ผมกำลังฉีดยาอยู่นะ
วันนี้ฉันเล่นกับน้องนะคะ น้องดูงงๆยังไงไม่รู้ โอเค ฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วครับ เดี๋ยวผมไปสวดด้านบน
เนื้อสวดตรงกลางเลย สวดตรงสกายวอล์กให้เสร็จนะ
ได้ครับ
ผีเขายังไม่เก่งอ่ะจะมาตายไม่ได้นะบอกเลย
อาจจะยังเป็นนิวบี้อยู่
พี่ไม่สวดหรอกพี่จะหายาจนเจอ
ใจกล้าบ้าบิ่นมากพี่ อุ้ย
สวดตรงกลางจุดได้เลยนะตรงกลางน่ะ
โอ้ยโอ้ย ผีอยู่ตรงกลาง
ออกมาออกมา อ๋อเอ้า
ทำไมเขาเดินติดน่ะ โอเคเขาไปแล้วครับพี่เอ้ย
เธอตายนะบอกเลยเธอเล่นอย่างนั้นน่ะ
ผมอยู่นี่นะผมกระโดดลงมาแล้ว ผมกด F ให้
ไม่ต้องไม่ต้องเขาอยู่กับฉัน
โอเค เดี๋ยวผมหายาให้พี่นะ พี่ดูหน้าแดงมากเลย
หาเลย
พอหากล่อง
อยู่กับพี่
เห็นแล้วครับ ผมกำลังหายาอยู่
สวดสวดค่ะสวดตรงกลาง ไม่สวด
ได้ผมกำลังไปสวดอยู่กำลังขึ้นนะ
พี่ไหวอยู่
ผมอยู่กับยูริเบอร์2
หายาก่อนยาไม่ออกเลย
สุดแล้วนะ
อยู่กับฉัน
โอเค ที่แท่นสองละ ผมกำลังไป ที่แท่นสาม
ผีมานะระวังนะโอเค
จุดละ
นี่ผีอยู่ตรงนี้เตรียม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 
เฮ้ยหน้าข่าวแล้ว
มาค่ะ
ไปไป
มา โอเค อ้ายอีดอกเอ้ยตีโดน
เฮ้ย พี่คิดว่าตานี้จะฆ่าผีได้
ฆ่าได้ค่ะ
เพราะยังพอเป็นนิวบี้อยู่
อุ้ยเดินไวจังวะ ปึ๊บ ผีอยู่ตรงนี้เพื่อน
ลองไปหาพี่อยู่
อยู่ตรงนี้อยู่ไปกระท่อมแล้วมันไปกระท่อมแล้ว
ได้ได้ครับเดี๋ยวผม ไปคุบ
โอเค
ผมคบไปอยู่ผมคบไปอยู่ครับ พี่วิ่งขึ้นมาตรงบันไดนะ
อุ้ยมันเอาพี่
พี่ขึ้นมาตรงบันไดผมจะแปะยันให้
ไม่ไม่ไม่แล้วพี่เข้าตู้แล้ว
อ๋อครับ เจอกันตรงไหนผมกำลังไปอยู่
ช่วยพี่หน่อย
ได้ได้ครับวิ่งมาเลยฮะ อยู่ไหนอะกด F ให้หน่อยครับกด F โอเค ผมกำลังไปที่
ผีอยู่ในนี้
อยู่ครับ กำลังไปบ้านปูนนะโอเคผมมาแล้ว
โอ๊ย
ผมเห็นควันแล้ว มีสายสิญจน์อยู่นะพี่ดึงเขาได้นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเขาเอาผม เขาเอาผมเขาเอาผมครับ
ดึงมาดึงมา
ผมกำลังมาเนี่ย มาหาพี่แล้วอะ เจอลูกประคำบอกผมได้นะ
อยากได้ยาจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาหายาให้แป๊บนึง ผมน่าจะหายาเจอนะครับ เดี๋ยวผมหายาแป๊บนึง
มันจุกมันจุก อ๋อเจอยาแล้วเหรอ
ปิงน่าจะเจอยานะฮะ
ใครมาหยิบประคำฉันไปหล่อน
โอ้ผมขอโทษผมอยากได้ประคำ
มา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 ตามพี่มา มานี่มานี่ มันร้องอยู่แถวเนี้ย
หาไม่เจอ
นี่ไง
ถ้าพี่เป็นยังไงฮะ
เอาอุ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
ครับ เข้าใจสินเลยเข้าใจสินเดี๋ยวผมพังประตูให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้จะพังประตูซะหน่อย มียันอยู่นะ
เขาไม่มีไอ้นี่
อุ้ยเขาเป็น
โอ้ยเขาเป็นอยู่รู้จักปลดเกาะอยู่
เอ้ยเขามาหาแล้วอะ เอ้ย เขาเข้ามาไม่ได้ เขาเปิดโลกไปแล้วอะเฮ้ยเขา ยืนนิ่งเอาเขามาหาผม ผมกด F อยู่นะ เดี๋ยว
วิ่งมาที่เดิมวิ่งมาที่เดิมอย่าไปจากตรงนี้
รอให้อยู่ครับ ได้ครับ
นั่นแหละ
ผมมาแล้วผมมาแล้วครับผมมา แล้วผมมาแล้วโอเค เขาหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ เฮ้ยเขามา ขึ้นชั้นสองไหมไม่ขึ้นโอเค อุ้ยเขามาอ๋อโอเค เขาไปหาปิงอ่ะเขาล่อ
อาเทา
ผมควรออกมาหรืออยู่ต่อ
ไม่ควรไม่ควรหนูหายาก่อน
ได้ได้ครับผมกำลังหายาอยู่ครับ ผมเจอยาแล้วครับพี่ผมฉีดอยู่ชั้นสองครับ
อ้าย
อยู่ไหนครับพี่ผมไปช่วยไหม
อยู่ที่เดิม
อ๋อเขาอยู่ตรงปิงเขาอยู่ตรงปิงปิงรอให้อยู่ ผมกด F ให้ เดี๋ยวผมช่วย
ตีเออ
เฮ้ย เขาเอาปิงเขาเอาปิง เขาเปิดโล่แล้ว
อุ๊ย ตายแน่ๆตายแน่ๆโอเคมากระท่อม
เขาตามปิงนะ เขาว้ามอ่ะ อ้าว เขามาตรงกระท่อม ผมดักอยู่ เอ้ย
ด้านหลังมีประตูอยู่
โอ้ยติด โอ้หน้าแดง เขาเอาผมเขาเอาผมกด
อยู่ตรงไหน
M ให้อยู่
หนูกระโดดลงมาได้ไหม
กระโดดลงมาแล้วครับ
หนูเข้าตู้ให้หน่อย
เข้าตู้เข้าตู้เหรอ นะผมขอไปประตูแป๊บนึง เดี๋ยวผมรอที่ตู้ให้ถ้าเขาตามผม
เข้าตู้ให้พี่หน่อย อุ้ย โอเค
เอ้ยตาย ขอบคุณครับพี่
ผียังไม่เก่งเดี๋ยวสักวันเธอก็จะเป็นผีที่เก่งเบล
ใช่ครับ อาจจะยังเป็นนิวบี้อยู่
ใช่เดี๋ยวพอเธอเล่นบ่อยๆเธอก็จะโหดมาก